สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาตะเว็นจักหน่อย บ่าย 3 ได้อาหารฝรั่งมื้อนี้ คิดอยากนะ นี่มันตกเฟรมบ่เห็นเนาะ พิซซ่า ฮาวายเอียนล่ะ ข้อยเอาชีสโรยซื่อๆ มันเลยเป็นคือหน้าชีส อันนี้ก็ไก่อบจ้า อบเฮ็ดเอาเอง ไก่อบ อันนี้ก็ชิป อันมันฝรั่งทอดนั่นล่ะ อันนี้ขนมปังกระเทียมจ้ะ มามื้อนี้ก็ซอสอันมายองเนส อันเคนชัป แล้วก็อันศรีราชาอิหยัง อันนี้ซ่างมัน จะซื้อหยังดอก มาสังหารฟ้าวกินก่อนลูกนอน แซ่บอยู่ หมักไว้ตั้งแต่เช้า จ่งให้ลูกพร้อม ของคู่กันเนาะ ซิมอันนี้ก็ มายองเนสกับศรีราชา ซอสพริกนั่นล่ะ อันนี้สโมกี้เบคอนไปนะ ซิมมันก็ เผ็ดๆ กินบ่เบิดดอกพิซซ่า ให้ลูกพร้อม ฮ้อน หมา มันเห็นข่อยถือแนวกินขึ้นมาทุกเทื่อ ข่อยกินข้าวในครัวเนาะ เห็นของออกจากกันตู้อบ มันสิฟ้าวมานั่งถ่า แม่งข่อยถือขึ้นมา <laughs> มันนั่งเหลียวเบิ่งหน้าข่อย ตะเลโตน ตะเลโตน จ่งไว้มันอยู่ เลี้ยงหมาอยู่นี่ ส่ำลูกผู้หนึ่ง เฮ็ดฮอดประกันให้พร้อม ประกันสุขภาพ คนบ่มีประกันแต่หมามี <laughs> ประกันสุขภาพ ประกันค่ารักษาเขา หาย กินไก่ก็มี <laughs> คนไทยเนาะ ขาดอะไรก็ขาดได้ แต่ขาดบักพริกขาดบ่ได้ดอก มืดๆ แน่จักหน่อย ปรับไฟปรับหยังบ่ทันเป็น ปรับทันได้ ถ้าลูกนอนสิเฮ็ด ลูกนอนแม่ก็เมื่อยคือกันก็นอน แซ่บ โดนๆ กินเทื่อก็แซ่บอยู่ พิซซ่าก็ได้ ปกติอยู่บ้านบ่แต่งหน้าเด้ วันหยุด บ่ค่อยได้ออกไปไสเนาะ เฮ็ดคลิป <laughs> คันบ่แต่งก็ย้านตื่นกัน <laughs> สดโพดก็สิตื่นกันอีกล่ะ ก็บ่ได้งามกว่าเก่าดอกว่า ก็ไคแน่กว่าหน้าสดอยู่ <laughs> มีคิ้วจักหน่อย ฝรั่งอยู่นี่เขาบ่ค่อยเขียนคิ้วเลย เขาทาแต่มาสคาร่า <laughs> กับเขียนขอบตา มันก็แตกมา เมื่อวานนี่หมู่อยู่โรงแรมทำงานนำกัน มันออกไปเทื่อหนึ่ง มันออกตอนข้อยลาคลอด ข้อยท้องอยู่นี่ ลาคลอดได้ปีหนึ่ง ลาคลอดแบบได้เงินจักเดือนวะ 10 เดือนบ่ จำบ่ได้ แต่ว่า 2 เดือนสุดท้ายสิไปได้เงินนะ หมายถึงว่าเงินจากบริษัทที่ทำงาน เมื่อวานนี่มันออกไปเฮ็ดงาน มันออกจากโรงแรมไปเฮ็ดงานฮอนด้า เมื่อวานนี่มันกลับมาทำงาน ข้อยจำมันบ่ได้แหม จำหน้า เพราะว่ามันน้องสาวมัน <laughs> มันไปเสริมโหนก เสริมกราม <laughs> ตัดสันดังลงหน่อยหนึ่ง มันก็งามอยู่ล่ะ มันคนงามอยู่แล้วเด้ คนงาม แฟชั่นคนละอย่าง คนเอเชียเฮา ไปเหลากราม ตัดโหนก เสริมจมูก ทำตา ทำผิวขาว เว้าถึงบางคนนะ อยู่นี่ตรงข้ามกันเลย <laughs> ทำงานอยู่โรงแรมมาปีแรก โรงแรมนี่ ทำปีแรกโรงแรมนี่ พ่อใหญ่ลูกค้าคนหนึ่ง มากับเมีย ลาวดีดี เขาว่า ฉันชอบโหนกเธอมาก ข้อยว่า เขาท้วงอิหยังวะ เขาคือว่าหั่นล่ะ เขามัก ฝรั่งเขาสิหน้าเรียวๆ หน่อยๆ เนาะ มันก็ไปฉีดอัน เอิ้นลิป <laughs> เขาไปเฮ็ดปากกระจับอยู่ ก็ฉีดมันโปกปก ปากฝรั่งมันสิมี มันสิเม้มนะ ปากบางๆ มันบ่ค่อยมีริมฝีปากคือคนเอเชียเฮา ก็เห็นในเน็ตน่ะ หมู่ข้อยมันเฮ็ด มันฉีดโหนก เขาฉีดฟิลเลอร์เนาะ เสริมกราม หรือฉีดนั่นล่ะ เขาเฮ็ดจั่งใด มันโห มันหวาน เฮ็ดเบิดหน้าเลย มันก็ฉีดปาก <laughs> ก็แล้วแต่บางคน สเปคไผสเปคมันเนาะ มันแต่ว่า 13 นาทีแล้ว ข้อยเบิ่งฝรั่งเนาะ อเมริกา นั่งกินพิซซ่าในรถซื่อๆ คนติดตาม 2 ล้าน 3 ล้าน <laughs> ASMR น่ะ เขามักว่ามุกบังเนาะ เพราะว่าต้นกำเนิดคลิปกินเกิดจากเมียนี้ <laughs> บ่ฮู้นะ ข้อยบ่ฮู้ ข้อยเห็นเมียนี้ตั้งแต่อยู่ไทยปะ เบิ่งลาว ถ้าข้าวเหนียวมันมาฮอด สั่งอาหารไทย ข้อยสมัครเลยแพงคัก ร้านถูกร้านแพง ก็ค่าขนส่งเขานำนั่นเนาะ ร้านไทยอยู่นี่ก็มีอยู่ แม่นร้านไทยหรือร้านจีน นั่น ขายของเอเชีย ข้อยบ่เข้าไปจักเทื่อโดนแล้ว หัวหมอ คนสิงคโปร์ อย่างหนึ่งข้อยไปซื้อลูกชิ้น เบิดอายุได้ 2 ปีแล้ว หัวหมอมันใส่ในช่องตู้แช่แข็งไว้ มันก็ขูด มันเบิดอายุออก ให้มันยางลด <laughs> มื้อมาใหม่ๆ บ่ฮู้เรื่องเนาะ เว้าแล้วก็อยากหัว แล้วได้เห็นลูกชิ้นนั่นล่ะ ข้อยมาผัดสู่ผัวกิน ผัวข้อยเฮ็ดหน้าว่ามันสิไห้ มันบ่แซ่บ เฮ็ดหน้าคือสิไห้เนี่ย <laughs> ประเทศผัดไทยพุ้นนะ เอาซื้อซอสผัดไทยร้านนั่นล่ะ ร้านมันนั่นล่ะ บ่เบิ่งดีตั๊ว ลูกเขาบ่เป็นหยัง <laughs> บ่ผัด ซอสผัดไทย ซื้อชิ้น ซื้อเส้น <laughs> ทั้งกินทั้งสิไห้ <laughs> อิหยังก็สิบ่แซ่บปานนั้นบ่ล่ะ เอามาใหม่ๆ บ่ค่อยฮู้เรื่องบ่หยัง บ่ฮู้วิถีชีวิตเขา วัฒนธรรมเขาน่ะนะ มีแต่ว่ามันหายากกินยาก บ่เข้าใจเจ้าของก็ยากคือกัน <laughs> แต่อยากหัวจั่งนั้นก็คิดย้อนไปแล้วก็ตลก <laughs> เลยปรับตัวได้ จ่อยเบิด <laughs> อาหารการกิน อากาศ ชีวิตทุกอย่างเปลี่ยนเบิด บ่มี บ่ฮู้จักไผ ฮู้จักแต่ผัว โอ้ย ปีแรก 2 ปีแรก let's say นะ <laughs> เอาไปมันก็บ่แม่นลืมกำพืชเจ้าของ มันหลงสนทางเทื่อเนาะ มันก็เว้าแต่ภาษาอังกฤษ ก็เว้าภาษาอังกฤษส่ำนั้นล่ะว่า <laughs> บ่ได้เว้าเก่งดอก บางเทื่อมันก็ลืมคาว มันก็ตก แน่นๆ ละ พิซซ่าสองชิ้นเนาะ ไก่สองตอนสามตอนนี่ อันนี้คือสิบ่เบิดดอก เอาละจ้า อันนี้ก็ส่ำนี่ล่ะเด้อ เลขบ่ถืกกินส่ำนี่ล่ะ <laughs> เสียหายคัก ซื้อเลขบ่ถืก ซื้อตัวเดียว <laughs> บ่กลับพร้อม <laughs> ซื้อ 57 โชคกะเลียกไปเอา 67 เงินหลาย ตามหัวมัน งวดนี้บ่แม่นของเฮา งวดหน้าต้องเป็นของเรา ต้องมีสักวัน <laughs> แค่นี้ละจ้า ไปแล้ว จ่งไว้แต่ป้อนลูกลงไป เบิ่งลูกก็มันบ่าย 3 แล้ว มันเป็นก็นอนบ่ตื่น <laughs> จ้า ไปแล้ว สวัสดีค่ะ